ส่วนคันนี้ Civic FN2
Civic FN2
โฉม Type R
Honda Civic
เออ Honda Civic โอเค โอเค โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมเอ Bangyai นะครับที่ช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai ช่องนี้นะครับจะนำสาระความรู้ดีๆนะเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เพื่อให้ท่านผู้ชมได้นำไปใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับและหากท่านผู้ชมคิดจะเลือกซื้อรถ Premium Used Car สักคันแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถเข้ามาหาความรู้ได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงแล้วนะครับอาณาจักรรถ Premium Used Car ที่เยอะที่สุดและดีที่สุดบนถนนกาญจนาภิเษกเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชม รถนะครับ Premium Used Car ที่เลขไมล์น้อยที่สุดในเต็นท์คุณหญิงครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคันไหนบ้างและท่านผู้ชมจะถูกใจหรือเปล่าไปดูกันครับ
และคันนี้ก็คือ Ford Mustang 5.0 GT ปี 2021 ไมล์เพียง 6,000 กิโลเท่านั้น ป้ายแดง4ล้าน9แต่คันนี้ขายเพียง2,890,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้2ล้าน8คันนี้สวยที่สุดในประเทศ อีกทีเด้และคันนี้ก็คือ American Muscle Car Chevrolet Corvette C8 Stingray ปี 2021 ซึ่งคันนี้เลขเครื่องวางกลางท่อละลั่นยกเส้น ท่อละลั่นยกเส้น เลขไมล์แค่ 15,000 กิโลเท่านั้น ตอนนี้ใครอยากได้ผมลดราคาเป็นพิเศษ เหลือ 6,790,000 คนไหนต้องการติดต่อเต็นท์คุณหญิงได้เลย ส่วนคันนี้บอกไปใครจะเชื่อ เลขไมล์แค่ 8,000 กิโลเท่านั้น และเจ้าคันนี้ก็คือ Civic Type R โฉม FN2 ปี 2011 ผลิตในประเทศอังกฤษ คันนี้ราคาเล้ามากจาก1.79 ล้าน ตอนนี้ใครสนใจเอาไป1,390,000 บาท เท่านั้น รถ rare item เอาไหมสนใจติดต่อเต็นท์คุณหญิงได้เลย ผมรับประกันให้ 1 ปีเลย มีปัญหาอะไรเข้ามาหาผมได้เลย
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมกับรถที่เป็น rare item ที่เต็นท์คุณหญิง แล้วเมื่อกี้หัวหน้าผมเองก็ชื่อพี่โชคพี่โชคโทรหาพี่โชคได้แล้วนะโทรหาผมดีกว่า และหากท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนที่สนใจรถที่พี่โชคผมได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้โทรหาเอ Bangyai นะได้ที่เบอร์ 0842209776 เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามพาพี่โชคมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ <laughs>
Superhero.